ตะกร้าสานบ้านนาสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูเส้นพลาสติกนะคะ จะมาอัปเดตเส้นพลาสติกกันนะคะ วันนี้วันที่ 24 นะคะ วันเสาร์ที่ 24 เนาะเราเพิ่งลงของนะคะ หลังจากที่ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ของมาลง 2 วัน แล้วก็หมดนะคะ ก็คือหมดเร็วมาก แล้วก็ของขาดก็นัดลูกค้าไว้ว่าส่งของวันที่ 24 กันหมดเลยนะคะ ก็คือนัดส่งวันนี้ เพราะว่าของมาวันนี้ แต่ก็ของก็มาเท่าเดิมนะคะ แต่อาทิตย์ที่แล้วคือแบบว่า ของออกเยอะมากนะคะ ไม่ทันได้จัดขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ถ่าย ยังไม่ได้ถ่ายวิดีโอด้วยซ้ำมั้งก็หมดนะคะ ก็จองอ๋อคลิปที่อาทิตย์ที่แล้วได้ถ่ายอยู่นะคะ ได้ถ่ายวิดีโออยู่ แต่ว่าไม่ได้จัดขึ้นเชลฟ์เลยนะคะ มันหมดก่อนนะคะ อาทิตย์นี้ก็มาแล้วนะคะ มาดูนะคะ สีแรกที่ได้มาก็คือจะเป็นขนาด6 มิลนะคะ เป็นเส้นเล็ก 6 มิล ตอนนี้สีน้ำตาลมาแล้วนะคะ ทุกคนสีน้ำเงินก็มีนะคะ สีดำนะคะ ก็มาแล้ว สีขาวนะคะ ก็มาแล้วนะคะ อาทิตย์ที่แล้วสีขาวนะคะ มา2ม้วนนะคะ แต่ว่าโดนยกม้วนไป1ม้วน แล้วก็อีก2วันต่อมาก็ แบ่งขายไปเรื่อยๆนะคะ คนละ1กิโล2กิโลนะคะ ก็ประมาณสีขาวประมาณ3วันมั้งคะ3วันถึง4วันนี่แหละหมดนะคะ แต่ว่าสีดำหมดไปก่อนหน้าแล้วนะคะ แล้วก็รอบที่แล้วไม่ได้มาหมดไปก่อนหน้านี้แล้วนะ ทีนี้ก็สั่งจองกันไว้เยอะมากไม่รู้จะพอกันหรือเปล่านะคะ เจ้าหนึ่งก็ สีละ3กิโลไปแล้วนะ ม้วนหนึ่งมันมี5กิโลนะคะ5กิโลโดนจองไปแล้ว3กิโล ที่จำได้นะ แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งโอ๊ยหมดไม่รู้จะพอกันหรือเปล่านะทุกคนขออนุญาตนะคะ สีดำกับสีขาวน่าจะหมดแล้วนะคะ เส้น สีดำ6มิลกับสีขาว6มิลเนาะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะขอล็อกไว้ให้คนที่จองแล้วแล้วก็โอนแล้วนะคะนี่ สำหรับร้านเรานะคะไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าสำหรับใครที่อยากได้แบบระบบเก็บปลายทาง เพราะว่าร้านเราไม่ได้ทำระบบนี้กับขนส่งนะคะ ต้องขออภัยด้วย แต่ถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อก็โทรติดต่อได้นะคะ 0930532316 ได้เลยนะคะ ยังไงเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเนาะอันนี้จะเป็นสีฟ้าอ่อนนะทุกคนจะเป็น6มิลเหมือนกัน จะเป็นโทนสีฟ้าอ่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีครีมนะคะ สีฟ้าอ่อนสีครีมสีชมพูเข้ากันจะสวยมากนะคะ เขาเรียกว่าสียูนิคอร์นนะคะ ต่อไปจะเป็นสีขนาดของ 12 มิลแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นฟ้าอ่อนเหมือนกันนะคะ ฟ้าอ่อนพาสเทลนะทุกคน แล้วก็จะเป็นสีครีมนะคะ สีครีมสีเหลืองอ่อนนะคะ จะเป็นสีเดียวกันนะ ขอย้ำนะคะว่าสีครีมกับสีเหลืองอ่อนนะคะ ร้านเราจะเป็นสีเดียวกันนะคะ คือตัวนี้ อันนี้จะเป็นสีกะปินะคะ นี่ สีกะปินะคะ ทุกคนสีกะปิ ตัวนี้จะเป็นสีบานเย็นนะ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้บานเย็นหรือชมพูสด ถ้ามันแยกอยู่ คนละที่อย่างเงี้ยค่ะ เราจะมองไม่ค่อยออกเพราะว่าสีเฉดสีของเขามันจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ มันจะเข้มขึ้นมาคนละระดับกันไปนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นบานเย็นแหละนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เขียวนะคะ จะเป็นเขียวมะนาวนะทุกคน นี่ เขียวมะนาว ตัวนี้เป็นเขียวตองนะคะ นี่ นะคะ เขียวมะนาว เขียวตองนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะ สีเทา สีเงิน สีตะกั่วนะคะ ไม่รู้ว่าลูกค้าเรียกสีไหนกันบ้างนะคะ เพราะว่าโทรมาก็แบบว่าเรียกหลากหลายกันมาก ส่งสีให้ดูก็อ๋อโอเค สีเดียวกันหมดนะคะ บางคนก็เรียกว่าสีตะกั่ว สีเงินอย่างเงี้ยค่ะ นี่ แต่ทางร้านเราเรียกสีเทานะคะ สีเทาอ่อนนะ สีเทาเข้มไม่มีนะคะ สีเทาที่ออกเป็นดำๆ ร้านเราไม่มีนะคะ ไม่ได้เอามานะ เพราะว่ามันโทนใกล้เคียงกันกับสีดำเนาะ ก็เลยไม่ได้ใช้ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นสีโอรสนะคะ สีส้มพีชนะคะ ส้มพีชโอรสนะคะ จะเป็นสีนี้นะคะ นี่ สีขาวใสนะคะ สีขาวใสก็มาแล้วนะจ๊ะ ใครที่รอขาวใสอยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็นขาวใส ขาวใสก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขาวมันจะมีสองขาวคือขาวใสกับขาวขุ่นนะคะ นี่ ขาวใสนะคะ เอาไปทำแบบไล่สีไล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นพิมพ์ลาย พิมพ์ลายเราก็มาไม่เยอะ แต่ว่าที่เหลืออยู่ก็ยังมีอยู่นะคะ ที่อัปเดตกันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ มีบางสียังเหลืออยู่นะคะ นี่ ชบานะคะ ดอกชบานะคะ สีม่วงนะคะ อันนี้จะเป็นใบไม้เล็กนะคะ สีดำ หัวใจเกาหลีสีม่วงนะคะ จะเป็น ลายใบองุ่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นเต๋านะคะ เต๋าสีน้ำตาลกับเต๋าสีส้มนะคะ สองลายนี้คือไม่ได้มานานมากแล้วนะทุกคนนี่ ไม่มีมาเลยนะคะ เพิ่งได้มานะคะ ตัวนี้จะเป็นสีทองนะคะ ทุกคนจะเป็นสีบอลบอลทองนะคะ สีทองนะคะ นี่จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ จะเป็นสีเขียวสด เขียวสดหรือเขียวเข้มไม่แน่ใจ น่าจะเป็นเขียวเข้มนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำเงินใสนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำเงินขุ่นนะคะ นี่ สีเขาก็จะแบบว่าแตกต่างกัน อันนี้ก็จะเป็นเงาเงาแล้วก็จะมองเห็นเหลือบๆด้านในนิดนึงเห็นไหม ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นสีน้ำเงินขุ่นนะคะ จะมองไม่ทะลุนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้สีน้ำเงินขุ่นนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินใสนะคะ ถ้าเรามองดีๆนะคะ มองเข้าไปมันก็จะเป็นโป่งๆนะคะ ด้านในแล้วก็จะมองเห็นด้านในได้ นี่ แต่ก็ไม่มากนักนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ทุกคน นี่ สีพระเอกนางเอกเลย สีขาว นะคะ สีขาว สีแดงนะคะ จะเป็นสีแดงช้ำนะคะ ตัวนี้ก็กะปิอีกนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ จะเป็นม่วงอ่อนกับม่วงเข้มนะคะ ม่วงกลางก็มีนะคะ ม่วงกลางก็มานะคะ ม่วงอ่อน ม่วงเข้มนะคะ ม่วงเปลือกมังคุดนะคะ ก็จะได้ม่วงตัวนี้นะคะ ม่วงเม็ดมะปรางก็ไม่แน่ใจ ก็น่าจะเป็นม่วงกลางแหละ สีครีมขาวใส ตัวนี้จะเป็นสีส้มนะคะ ทุกคนใครที่รอสีส้มอยู่นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ สีส้มของเรามาแล้วนะคะ สีหวายนะคะ นี่ สีหวายนี่ก็หมดไปหลายวันเหมือนกันนะคะ นี่สีหวาย สีดำนะคะ สีดำ สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลคือเราตุนสต็อกไว้แบบ สีไหนที่ขายดีเราก็จะสั่งแบบเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเราสั่งมา แค่10ม้วน20ม้วน มันก็จะไม่พอนะคะ มันก็จะไม่ มันไม่ได้ขายครบอาทิตย์นะทุกคน มันจะหมดก่อนนะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นชมพูนะคะ ที่ไล่เฉดให้ดูนะคะ นี่ ตัวนั้นน่าจะเป็นชมพูสดนะทุกคนที่ผ่านมาเมื่อกี้ น่าจะเป็นชมพูสด ตัวนี้น่าจะเป็นชมพูบานเย็นนะคะ อันนี้จะเป็นชมพูบานเย็น อันนี้จะเป็นชมพูลิ้นจี่นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นชมพูอ่อนนะคะ ฟ้านะคะ ฟ้าเข้มนะคะ ฟ้าอ่อนนะคะ แล้วก็ฟ้ากลางนะคะ ฟ้าก็จะมี3ฟ้าเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ อันนี้จะเป็นม้วน10กิโลนะทุกคนก็จะมาแบ่งนะคะสำหรับใครที่อยากได้3สี1กิโลอย่างเงี้ยค่ะ3สี1กิโลแล้วก็ขายนะคะ ทุกคน นะ3สี1กิโล1กิโลก็ถ้าสานใบกลางๆก็จะได้ประมาณ3-4ใบนะคะ ตอนนี้จะเป็นสีม่วงกลางนะคะ ม่วง02ม่วงกลางนะคะ ม่วงอ่อนเห็นไหม ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวขี้ม้า ตัวนี้เขียวขี้ม้าช่วงนี้กำลังฮิตเขียวขี้ม้ากันเลยนะคะ ทุกคน เขียวขี้ม้าทำเป็นสีล้วนแล้วก็ตกแต่งไปนิดหน่อยนี่สวยมาก อันนี้จะเป็นสี มิ้นท์อ่อนนะคะ ทุกคนสีมิ้นท์อ่อนนะคะ สีมิ้นท์อ่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสายยางนะคะ สายยางทำหูกระเป๋านะคะ ถ้ายกม้วนก็ได้นะคะ หรือว่าจะแบ่งก็ได้นะคะ แบ่งก็ ขายเป็นเมตรนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมานะคะสำหรับเบอร์โทรนะคะ ติดต่อก็ 0930532316 นะคะ โทรติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นลวดนะคะ ทุกคน นี่ อันนี้จะเป็นลวดเบอร์11นะคะ ลวดเบอร์11นะคะแล้วก็จะแบ่งขายนะคะแบ่งให้นะคะถ้าใครอยากได้ก็แบ่งให้นะคะ นี่สีของเราก็จะมีตามนี้เลยสำหรับอุปกรณ์ตัวอื่นนะคะเราก็มีไม่ว่าจะเป็นขนนะคะ ขนฟุ้งฟิ้งติดกระเป๋าตุ๊กตาติดกระเป๋าหูนะคะหูหนัง PU หู PVC หรือว่าจะเป็นสายเปียใส่สายยางก็มีนะคะ สามเลนพิมพ์ลายที่ยังเหลืออยู่จากอาทิตย์ที่แล้วก็ยังมีนะคะแต่ไม่รู้เหมือนกันนะที่ไม่อยากให้ดูก็เพราะว่าเขาจองกันไว้นะคะ จองกันไว้ หลายเจ้าเหมือนกัน นะคะก็เลยไม่อยากให้ดูเท่าไหร่ก็เดี๋ยวกลัวทักมาแล้วไม่มีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจัดของส่งลูกค้าวันนี้นะคะวันเสาร์ที่24นะคะเดี๋ยวอันนี้เป็นช่วงเช้าก็คือของมาเมื่อวานนี้เราก็เพิ่งมาแกะแล้วก็มาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะว่าที่มาตอนนี้มีสีอะไรบ้าง นะคะ ก็คือนี่อาทิตย์ที่แล้วนะคะของมาแล้วก็2 วันของก็หมดนะคะสต็อกเราก็จะอยู่ในสภาพที่แบบว่าโล่งๆแบบนี้มา เกือบทั้งอาทิตย์นะคะทุกคน ก็คือลูกค้าโทรมานี่แม่ค้าก็ไม่ค่อยอยากจะรับสายสักเท่าไหร่เลยสีไหนก็ไม่มีก็บอกว่าให้จองลูกค้าจะรอได้ไหมตั้งแต่วัน อังคารวันพุธเลยมั้ง ตั้งแต่วันอังคารวันพุธเลยนะคะ ก็แบบว่าให้ลูกค้าจองไว้เพราะว่าก็แจ้งลูกค้าไปว่าส่งของวันที่24นะรอได้ไหม ถ้าคนไหนรอได้ก็แบบว่าสั่งมาแล้วก็รอนะคะรอแล้วก็โอนตังมา จองไว้รออย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทางร้านเราไม่มีเก็บปลายทางถ้าใครโอนก่อนก็คือได้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครโอนทีหลังก็คือ ถ้าสีไหนหมดแล้วเราก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับอุปกรณ์เราก็จะอยู่ด้านนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาติดกระเป๋านะคะเขียงยางเราก็มีนะคะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ดอกไม้ก็จะมี2ไซส์3ไซส์นะคะตัวนี้ก็จะเป็น ระบายนะคะก็จะเป็นผ้าลูกไม้ผ้าระบายสำหรับไว้ตกแต่งตุ๊กตาอย่างเงี้ยเนาะก็มีนะคะกระดุมนะคะกระดุมสำหรับตอกหูกระเป๋าของเราก็มีนะคะจะมีอยู่2ไซส์ก็คือ13มิลกับ8มิลนะคะทุกคนตัวนี้ก็คือจะเป็นที่ลูกค้าสั่งจองไว้แล้วนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กนะคะสำหรับติดปากกระเป๋านะคะตัวนี้ที่ยังไม่ประกอบเป็นชุดคาดกลาง PVC เนาะตัวนี้จะชุดละ5 บาทนะคะ กล้องชัดไหมทุกคนนี่ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กนะคะแม่เหล็ก สำหรับติดปากกระเป๋านะคะตัวนี้ที่ยังไม่ประกอบเนาะตัวนี้จะชุดละ5 บาทแล้วก็มันจะมีที่ประกอบแล้วนะคะอยู่ไหนเดี๋ยวขอหาดูก่อนแป๊บนึง ที่จะประกอบเป็นตัวคาดปากกระเป๋าเราก็มีนะคะนี่กรรไกรนะคะกรรไกรก็มีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น จานรองนะคะ จานรองตอกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเจาะนะคะ เป็นเหล็กเจาะนะคะ เป็นเหล็กเจาะแล้วก็เหล็กครอบตอกนะคะ เป็นเหล็กครอบตอกกระดุมนะคะ คือเหล็กครอบตอกของตัวนี้นะคะ นี่เวลาเราจะใส่หูกระเป๋านะคะเราก็ต้องมีเหล็กครอบตอกนะคะ ใช้ได้ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะคะ ใช้ได้นะคะ เป็นตัวนี้เนาะ แล้วก็เป็นดอกไม้แล้วก็มีนะคะ เป็นสายต่างๆแล้วก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นหูกระเป๋านะคะ นี่หูกระเป๋า อันนี้จะเป็นหูแฟชั่นนะคะ อันนี้50เซนนะคะ นี่ก็จะมี50เซน60เซน อันนี้จะเป็นหูบัวนะคะ ขนาด40เซนก็จะมีหลายสี ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นหูพลาสติกนะคะ เพิ่งมานะคะ ยังไม่ได้แกะของเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นหูตัวดีนะคะ หูพลาสติกตัวดีนะคะ ทุกคน คู่ละ35บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ หู PVC ตัวดี อันนี้ก็คือขนฟุ้งฟิ้งนะคะ ที่ลูกค้าแบบว่า จองมานะคะ นี่ก็คือสั่งจองมา1โหล1โหลแล้วก็จะมีขายแบบเป็นเส้นแล้วก็ยกโหลนะคะ ราคาก็จะต่างกันนะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นหูกระเป๋านะคะ ที่ลูกค้าสั่งจองไว้ อันนี้ก็คือโหลหนึ่งนะคะ นี่2ถุงนะคะ โหลหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูไอ้นี่ก่อน สายตัวคาดปากกระเป๋า นะคะอ๋อนี่ไงเจอแล้วนะคะทุกคน นี่คือตัวคาดปากกระเป๋านะ จะมีหลายแบบหลายไซส์เหมือนกันนะคะ ทุกคนนี่ ตัวนี้ อันนี้จะคาดปากกระเป๋า ตัวนี้จะอยู่ด้านในกระเป๋าเนาะตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะคาดปากด้านนอกนะคะ ทุกคน นี่ ตัวนี้จะ15บาทนะคะ ก็จะมีกระดุมให้มีแม่เหล็กให้พร้อมใช้งานนะคะ อุ้ยมันมัวมัวทุกคนกล้องไม่ชัดต้องขออภัยนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกเล็กชุดละ15ดอกกลางก็ชุดละ15บาทเหมือนกัน ส่วนตัวนี้เป็นดอกซ้อนนะคะ ดอกซ้อนกันตัวนี้จะชุดละ20นะคะ ตัวนี้ก็ชุดละ15นะคะ นี่1ชุดสำหรับกระเป๋า1ใบนะทุกคน ตัวนี้จะเป็นดอกจัมโบ้นะคะ ชุดละ25บาทนะทุกคน หรือว่าจะซื้อเป็นดอกต่างหากแยกดอกต่างหากก็ได้นะหรือลูกค้าจะเอาไปประกอบเองก็ได้นะคะ ส่วนสายตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าสาย PVC นะคะ สาย PVC ของเราก็จะมีหลายสีเหมือนกันนะคะ สีดำสีขาว สีน้ำตาลนะคะ สีครีมก็มีนะคะ สีชมพู สีชมพูน่าจะหมดไปแล้วนะคะ สีม่วงอย่างเงี้ยค่ะ มีถ้าสนใจเป็นสีไหนก็ติดต่อสอบถามกันได้เลยนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์นะคะ ถ้าใครดูแล้วนะคะ สะดวก add ไลน์ก็ add ไลน์มาได้เลยนะคะ add ไลน์ตามเบอร์โทรที่ให้ไปได้เลยนะคะ หรือว่าใครจดเบอร์โทรไม่ทันก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ จิ้ม ลูกศรเล็กๆที่อยู่ด้านล่างคลิปนะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะคะ ในการติดต่ออยู่ด้านล่างนะคะ กดดูกันได้เลยหาดูกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวแจ้งทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะคะสำหรับที่ใครต้องการจดก็จดเบอร์โทรได้เลยนะคะ 0930532316 นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ